มาซื้อเสื้อนะคะตัวนี้วันนั้นไปเมียงดงไม่ได้ซื้อ <laughs> กลับมาซื้อจ้ะแม่ สีดำก็สวยนะแม่
M หรือ L ดีเนี่ย
สีดำสวย เปลี่ยนไปหมด น่ารักมาก
น่าตัวนี้ดีกว่า น่าจะได้อยู่
ช่วงนี้เซลล์เยอะมาก59ทุกคน H&M น่ารัก สีนี้ก็แจ่มนะทุกคน ลองใส่ดู ลองใส่แบบนี้ แบบนี้นะคะ วิบวิบวับวับไหม ฉัน
39,000แต่สวยมากเลยอ่ะ
ใส่มาเนาะ ชอบใส่เนาะ น่ารักทุกคน เป่าเขียวเหนียวซับ
น่ารักไหม
น่ารัก ต่างหูก็เซลล์จ้ะแม่ อุ้ย แหวน
ไซส์ S ฉันใส่ไม่ได้ฉันต้องใส่ไซส์ M
39อยากต่างหูเนี่ยต่างหูเยอะมาก หาอะไรกินนะคะ กินอะไรดี นี่นะคะ วันนี้กินอาหารเม็กซิกันฟรุตนะทุกคน อันนี้บูริโต้นะคะ
ที่นำแบบว่า
เมื่อก่อนกินบ่อยแต่ว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กิน มันจะเป็นข้าวแล้วก็มาแรปแบบนี้นะคะ อันเป็นทาโก้ ทาโก้นะคะ
ข้างในเป็นไก่
มีไก่ มีชีส มีผักนะคะ
ข้าวโพด โหมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่เนาะ เป็นไงรสชาติ
อร่อย
ชิมนะคะ โอ้โห ก้อนเดียวก็คืออิ่มทำไมนี่นะคะ บูริโต้
สองชิ้นก็เยอะไปแล้วอ่ะ
แล้วไม่พอ อร่อยอยู่ทุกคน เหมือนข้าวแกงกะหรี่ ดูข้าวนะ อันนี้มันไม่ใช่ข้าวเกาหลีนะทุกคน ข้าวยาวๆเหมือน เขาเรียกว่าข้าวอะไรอะ เหมือนข้าวอินเดียนะคะ อร่อยทุกคน เผ็ดๆ อร่อย อยากได้น้ำจิ้มไก่มากตอนนี้ นี่นะคะทุกคนน่ากินมาก โซ สั่งไอ้นี่ไปกลับบ้านนะคะแล้วก็อันนี้ ถูกด้วยนะคะ ไปโซนใต้ดินนะคะไปดูเสื้อผ้าถูกๆนี่ทุกคน ว้ายน่ารักสีฟ้า สีม่วงนะคะ สีเขียวเอาสีเขียวจ้ะ สีเขียวแนวสับ ชอบแซก สวยสวยเยอะมาก ผิวผิว
ได้ไหม
น่ารักไม่ได้ให้รู้ไปดูมีรูดนี่ด้วย สีดำสวย สีเขียวก็น่ารักนะช่วงนี้แบบบ้าเขียวเนี่ยนะเขียวเหนียวซับอุ้ยเหลือง เหลืองละมุนนะคะไม่ได้แบบเหลืองแปรดน่ารักมากทุกคนอันนี้อีกนะคะอุ้ยชุดนี้น่ารัก
แต่อันเนี้ยแม่
ร้านนี้คือน่ารักทุกตัว คุ้มไหม สวยมากทุกคน น่ารัก กางเกงยีนส์ก็มาค่ะข้างล่างก็คือทุกคนแหล่งช้อปปิ้งแบบเยอะมากนะคะจำชินหยอกนะคะชั้นใต้ดินค่ะ สถานีรถไฟใต้ดินนะคะ มาประจำที่เนี่ย เมื่อก่อนมาบ่อยแต่ว่าตั้งแต่เลี้ยงลูก 2-3 ปีก็ไม่ได้มาเลยนะคะ เสื้อยีนน่ารักเนาะข้างบนอะ แวะมากินกาแฟนะคะใต้ดินเขาก็มีร้านกาแฟทุกคนนี่เลขเอาไปซื้อหวยกันนะคะ278โอ้โหสวยงาม แตกตะบังนะคะถูกที่สุด หลากหลายปกติจะกินแบบนี้นะทุกคนแต่แบบ <gasps> พักก่อนกินกาแฟเอานะคะ แล้วจ้ากาแฟนะคะมีแบบนี้ด้วยนะคะไข่มุก อร่อย โหอันร้านนี้คือน้ำแข็งน้อยมากอะ <laughs> หวานมาก ตอนนี้ก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เดินมารับเด็กๆเนาะเพราะว่าตอนไปก็จอดรถอยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลนะคะ เพราะว่ายังไงต้องมารับลูกก็เลย จอดไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็เดินไปขึ้นรถเมล์จ้า ร้อนมาก อันนี้ผักจากสวนน้องฮารุนะคะ มีไอ้นี่ด้วยนะ พอดีมีคนส่งมาให้นะ FC ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
수가 넣어서 삶으라는데?
ทุกคนดูใหญ่มาก ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแกะแล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เวลาจะกินเราเอามาต้มหรือว่ามาไอ้นี่ได้เลย มี FC นะคะ แบบสั่งผักจากสวนน้องฮารุมาให้นะทุกคน ขอบคุณมากเลยนะคะ เกรงใจมากเลย ผักจ้า วาย โหระพานะคะ เดี๋ยวได้ทำเมนูลงนะคะ แกงเผ็ด โหระพามันก็จะมีแกงเผ็ดอย่างเดียวนะคะ ที่แบบเนี่ยใครมีเมนูใบโหระพา ทักมาได้นะคะ พอดีแบบบางทีก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำเมนูอะไรนอกจาก แกงเผ็ดแกงเขียวหวานนะคะ มีอยู่2เมนูที่แบบนึกออกเนาะ แล้วมันมีผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งนะคะ ผัดผักบุ้งให้พ่อบ้านเลยเย็นนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ส่งมาให้ แล้วก็มีแตงกวาตำแตงเลย ตำแตงเลยนะคะแรงนี้ We have
뭐야?
แล้วก็มีโหระพา หอมมาก สดมากนะคะ
어찌 거지? 거기 엄마 가 나 치
สดมากทุกคน หอมชื่นใจ
가 엄 마가 나치 많이 먹어야지.
พ่อบ้านบอกว่าแกะแต่ว่าไม่ต้องแกะหมดให้มันเหลือนิดนึงนะคะ
이렇 게 하고 이거 뚝 따고
อ๋อ
이것도 벗겨. 이거 다 이거
ไม่ต้มนานปกติอยู่ไทยก็ไม่เคยต้มนะคะ นอกจาก
이렇게 하고
พ่อต้มให้กินอะไรอย่างเงี้ย
이것만 떼고
ซจุนช่วย จุนชอบมาก ดูตาจะไอ้นี่อีกแล้ว เป็นกุ้งยิงอีกแล้ว
이렇 게 따면 이렇 게
사자 좋아하네, 옥수수.
안 넣으면 설탕 두 숟갈 넣고
그거잖아. 김치 넣는 거 슈가 이잖아.
그 거
달 콤.
단 거 있잖아, 단 거.
그거 맞아.
그거 누수간가?
맞아.
그거 넣으면 돼.
นี่นะคะ ใส่เกลือลงไป1ช้อนจ้า อันนี้เป็นน้ำตาล no sugar นะคะ คือใส่นิดเดียวก็หวานนะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อันนี้เอาใช้สำหรับแบบทำกิมจินะทุกคน มันคล้ายๆหญ้าหวานเหมือนกันนะคะ ใส่นิดเดียวพอนะ ให้มันแบบเค็มๆหวานๆ เสร็จแล้วก็เอาใส่เลยจ้า ต้มเลยนะคะ 또, 아, 또, 아, 또, 아, 또. 아, 이거 종이컵 줄까? 이렇게. 이렇게, 이렇게. 이렇게 해줄까? 여기 잡아, 먹어. 광주도 줄게, 이리 와. 고맙습니다 했어? 고맙습니다. 아, ร้อนนะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะทุกคน ข้าวโพดเหนียว อร่อย ไม่ใช่ว่าเค็มๆหวานๆนะคะ เพราะว่าเราใส่แบบ อันนี้เข้าไป ใส่เกลือก็ เป็นน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำตาลข้าวโพดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะหมายซะ
맛있어. 이렇게. 이거. 이거 될까지. 맛있다, 이거.
ยุนหน่อยใช่ ข้าวโพด
도전 맛있어?
ร้อน อร่อยมากทุกคนหนึบหนับมากนะคะ ข้าวโพดเหนียว
도전.
ถ้าเป็นคนเหนือเขาจะฮ้องว่าข้าวป้างนะเจ้า ข้าวป้างลำ ไอ้ละแวดแล้วค่ะ นะคะผัดผักบุ้งของโปรดพ่อบ้านเกาหลีนะจ๊ะ
먹고.
แล้วก็ไข่ตุ๋นนะสองอย่างของแม่กินตำแตง โอ้ต้องมา
음.
원래 그 <coughs> 이거 먼저 볶아야 돼.
아유,
<coughs> 냄새, 향이.
맛있다 이거.
기다려. 아니야, 이미 여기 있어.
마늘 볶아 맛있어. 향이 좋아.
서준, 일로 와.
팬티 입혀야 되는데.
서준.
음.
นี่นะจ๊ะผัดผักบุ้ง มันคือกรอบมากนี่นะคะ อ่อนๆเลยนะพ่อบ้านยังบอกว่ากรอบอร่อย
오, 나.
กรอบอร่อยมาก
음.
ผักบุ้งน้องฮารุนะคะหมดหลักบังข้าวหลามทุกคน ผักบุ้งที่แม่ย่าย้ายนะคะ ผักบุ้งที่แม่ย่าเอาย้าย เกิดมาเพิ่งจะรู้ว่าแบบผักบุ้งสามารถย้ายต้นกล้าได้นะคะแบบ ย้ายไปปลูกที่อื่นอะไรเงี้ย ตำแตงก็แซ่บนัวแต่พ่อบ้านไม่กินนะครับ กินได้แต่ยำนะพ่อบ้านนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้ยเผ็ด ความเผ็ดขึ้นตา
왜?
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started.